ครับสวัสดีครับวันนี้พามาเที่ยวชมนะครับ ตรงนี้เป็นผาสุขนิรันดร์นะครับ อยู่ที่เกาะเปิดนะครับ ชื่อเป็นเกาะนะครับ แต่ไม่ใช่เกาะครับ เอ่อเป็นพื้นดินเรานี่ครับ ไม่ใช่เกาะครับ อยู่อำเภอแหลมสิงห์นะครับ จังหวัด จันทบุรีครับ ทะเลสวยๆเลยครับ นี่ครับ ผาสุขนิรันดร์ตรงนี้นะครับ อยู่ในเขตอำเภอแหลมสิงห์ครับ เป็นจุดชมวิวที่อยู่บนเนินเขานะครับ สวยงามครับ เป็นหน้าผาตัดกับท้องทะเลครับ สวยครับ สถานที่แห่งนั้นเมื่อก่อนเป็นร้านกาแฟนะครับ น่าจะรื้อไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ นี่ครับ สวยงามจริงๆครับ โอ้ยบรรยากาศสุดยอดเลยครับ ผาสุขนิรันดร์นะครับ ตรงนี้ มาเที่ยวที่นี่ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ สามารถมาเที่ยวชมได้ครับ ตั้ง จี พี เอส ได้เลยครับว่าผาสุขนิรันดร์ครับ พามาถึงแน่นอนครับ เปิดให้เยี่ยมชมได้ทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ โอ้ยดูครับ นะครับ ท้องทะเลของจันทบุรีเราก็สวยไม่แพ้จังหวัดอื่นเลยนะครับ มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆสวยๆเลยครับ วิวทิวทัศน์ก็แปลกตาครับตรงนี้ นี่ครับสวยงาม สวยงามมากครับ มาที่นี่รับรองคุ้มค่าครับ ประทับใจแน่ๆครับ ไม่ผิดหวังครับ ผาสุขนิรันดร์นะครับ อยู่ที่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีครับ สวยงามมากครับ วิวธรรมชาติ นี่ครับหน้าผา โอ้ยสวยจริงๆครับ โอ้ยสวยงามมากครับเนี่ย สุดยอดไปเลยครับ แวะมาถ่ายรูปมาเที่ยวกันได้นะครับ ที่จันทบุรีเรานี่เองครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพครับ นี่ครับ มุมนี้สวยครับ มุมภูเขาตรงนี้สวยมาก วิวเนี้ยตัดกับ ทะเลอย่างสวยเลยครับ แวะมาถ่ายรูปกันนะครับ มาเช็คอินกันได้ครับ เดินขึ้นมาก็แค่ห้าสิบเมตรครับ ไม่ไกลครับ สวยจริงๆครับ สมคำล่ำลือครับ อยู่จุดนี้นะครับ ถ่ายรูปออกมาสวยครับ ผาสุขนิรันดร์ของเราครับ มาเที่ยวได้ครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ใครมาแล้วก็ ต้องคิดที่จะมาอีกรอบแน่ๆครับ เพราะสวยครับ ผาสุขนิรันดร์แห่งนี้นะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นบาหลีแห่งประเทศไทยเลยครับ เขาบอกว่าบรรยากาศเหมือนในบาหลีเลยครับ บรรยากาศมันคล้ายกันครับทิวทิวทัศน์ก็เหมือนบาหลีครับ เขาเลย ให้สมญาว่าบาหลีแห่งประเทศไทยครับ โอ้สวยงามครับ จุดเช็คอินจุดใหม่นะครับ สวยงามมากครับ จุดเช็คอินจุดนี้ครับ สวยจริงๆครับ มารับรองไม่ผิดหวังเลยครับ ตรงนั้นเป็นเกาะนะครับ จุดตรงนั้นคือเกาะครับ โอ้เรือกำลังเข้าฝั่งครับ สวยงามจริงๆครับ วิวมุมนี้ ครับวิวธรรมชาติตรงนี้สวยมากเลยนะครับตรงจุดเปิดตรงนี้ครับสวยจริงๆครับ มีจุดเช็คอินเยอะเลยนะครับ นี่ครับ สวยงามครับ ใครที่ผ่านมาทางจันทบุรีแนะนำให้มาเที่ยวตรงจุดนี้ได้เลยนะครับรับรองไม่ผิดหวังครับ เรือลำเล็กไปเลยครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ เกาะเปิดครับอยู่ที่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีครับ แวะมาเช็คอินกันได้ครับ แวะมาเที่ยวกันได้ครับ หรือท่านใดไม่มีเวลาเที่ยวก็ดูสามารถดูช่องเราได้นะครับ ดูช่องเราก็เหมือนได้ไปเที่ยวกับเราครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันครับทำคลิปใหม่ๆครับ จะไปเที่ยวตรงจุดไหนจังหวัดไหนก็มาติดตามกันนะครับ รักก็ไลค์ถูกใจก็แชร์ครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมและแชร์ให้เราครับขอบคุณครับ